เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเสี่ยมังกรนะครับ วันนี้เสี่ยจะมาวิเคราะห์บอลฉบับเสี่ยมังกรกันในวันที่ 19 มีนาคม 2563 นะครับ และวันนี้ก็มีฟุตบอลน้อยนิดนะครับ มีเพียงแค่คู่เดียวเท่านั้นนะครับ และหากใครที่ฟังบทวิเคราะห์บอลของเสี่ยแล้วเนี่ยอยากจะไปเล่นกีฬาออนไลน์บ้างเนี่ยก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube ของเสี่ยได้เลยนะครับ ซึ่งในลิงก์นี้เนี่ยก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสมาชิกเสี่ยมังกรอีกด้วยนะครับ เป็นโปรโมชั่นสมัคร 300 บาท รับคืนทันที 100 บาทนะครับผม หากใครสนใจเนี่ยก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างไปสมัครได้เลยนะครับแล้วบอกไปด้วยว่าทำมาจากทางช่อง YouTube เสี่ยมังกรนะครับ หากคุณสมัครแล้วเนี่ยคุณยังสามารถได้รับสูตรวิเคราะห์บอลและสูตรบาคาร่าไปใช้ได้แบบฟรีๆอีกด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็มีฟุตบอลเพียงแค่คู่เดียวเท่านั้นนะครับ วันนี้เสี่ยจะมาวิเคราะห์ให้ฟังมาดูกันว่าเป็นคู่อะไรครับ แล้วคู่ที่เสี่ยจะวิเคราะห์ในวันนี้นะครับมีอยู่คู่เดียวนะครับ เป็นคู่ลีกอาร์เจนตินาซุปเปอร์ลีกครับนะครับเป็นคู่ระหว่างเบเลซาร์ฟิลเนี่ยเปิดบ้านปะทะกับยูเนียนซานตาเฟ่นั่นเองนะครับในเวลา 7:10 น.และหากใครสงสัยว่าทำไมมันมีคู่เดียวนะครับก็เพราะว่าจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับผมทำให้ฟุตบอลนั้นเลื่อนกันไปหมดเลยเหลือเพียงแค่คู่นี้คู่เดียวนะครับ แล้วทีนี้มาดูผลงานของทั้งสองทีมกันบ้างดีกว่านะครับโดยสถิติพบเจอกันทั้งสองทีมเนี่ยเสี่ยจะหยิบยกมาให้ 5 นัดสุดที่ผ่านมานะครับก็เป็นทางฝั่งเบเลซาร์ฟิลเนี่ยที่เอาชนะไป 3 นัดด้วยกันส่วนยูเนียนซานตาเฟ่เนี่ยเอาชนะไป 2 นัดด้วยกันครับ ทีนี้มาดูผลงานของเจ้าบ้านเบเลซาร์ฟิลกันบ้างนะครับสถิติของเขาใน5นัดสุดที่ผ่านมาเขาเอาชนะไป 3 นัดและแพ้ไป 2 นัดด้วยกันนะครับ ส่วนผลงานของทีมเยือนยูเนียนซานตาเฟ่นะครับยูเนียนซานตาเฟ่เนี่ยเสมอไป 3 นัดชนะไป 1 นัดและแพ้ไป 1 นัดครับ เอาละครับเสี่ยลืมบอกอันดับไปนะฮะว่าอันดับของคู่นี้ทีมเจ้าบ้านเบเลซาร์ฟิลเนี่ยอยู่อันดับ 3 นะครับส่วนยูเนียนซานตาเฟ่เนี่ยอยู่อันดับ 16 ด้วยกันครับและจากบทวิเคราะห์บอลของเสี่ยในวันนี้นะครับด้วย ความที่บอลมีฟุตบอลแค่คู่เดียวในวันนี้นะครับเสี่ยจะวิเคราะห์แบบฉบับเต็มเลยนะครับว่าผลงานของเจ้าบ้านเบเลซาร์ฟิลเนี่ยนอกจากอันดับจะดีกว่าแล้วเนี่ยผลงานในบ้านของเขาเนี่ยก็ยังดูดีกว่าอีกด้วยครับผมโดยเขาทำผลงานรักษามาตรฐานได้อย่างคงเส้นคงวาแบบดีกันเลยทีเดียวนะครับแล้วเมื่อเทียบกับสถิติการเป็นทีมเยือนของยูเนียนซานตาเฟ่นะครับผมเขาแพ้มาค่อนข้างเยอะนะครับถึงแม้ว่านัดล่าสุดจะไปชนะโกดอยครูซมา1-3 ประตูต่อ1นะครับแต่ผลงานที่ผ่านมาของเขาเนี่ยก็แพ้ติดต่อกันมาค่อนข้างเยอะทีเดียวครับผมเรียกได้ว่าฟอร์มเขากำลังทรุดนะครับผม ยังเชื่อใจเขาไม่ค่อยได้ครับและผลงานที่เขาได้เจอกันทั้งสองทีมเนี่ยก็เป็นทางฝั่งเบเลซาร์ฟิลเจ้าบ้านเนี่ยที่เล่นได้ดีกว่าด้วยครับเขาชนะแม้กระทั่งการเป็นทีมเยือนไปเจอยูเนียนซานตาเฟ่ในบ้านหรือว่าเปิดบ้านก็เอาชนะยูเนียนซานตาเฟ่ได้ครับผมจึงคิดว่านัดนี้เตะในบ้านของเบเลซาร์ฟิลอีกด้วยครับ เบเลซาร์ฟิลเนี่ยน่าจะเปิดบ้านเอาชนะได้แบบชิลๆอย่างแน่นอนครับผมสกอร์ที่ผมคาดเนี่ยผมขอให้เบเลซาร์ฟิลเนี่ยเอาชนะยูเนียนซานตาเฟ่ไปได้3-1ครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้กำลังอยู่ในค่อนข้างจะวิกฤตนะครับทำให้ฟุตบอลน่ะอาจจะถูกเลื่อนไปบ้างเล็กเลื่อนไปบ้างไม่เล็กน้อยนะฮะกำลังจะพูดเล็กน้อยเมื่อกี้เลื่อนไปบ้างค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับทำให้มีคู่บอลแค่คู่เดียวเท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นหากใครสนใจเนี่ยก็จัดเต็มกันไปได้เลยครับตามเสี่ยมาอาจจะได้รับเงินเต็มๆรับทรัพย์เต็มๆครับ และอย่าลืมนะครับหากใครต้องการเล่นกีฬาออนไลน์เนี่ยก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างของเสี่ยได้เลยนะครับผมซึ่งในลิงก์นี้นะฮะก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสมาชิกเสี่ยมังกรอีกด้วยนะครับเป็นโปรโมชั่นสมัคร300รับคืนทันที100 บาทนะครับหากใครสนใจก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างไปสมัครได้เลยครับ ก่อนสมัครก็อย่าลืมบอกไปด้วยว่ามาจากทางช่อง YouTube เสี่ยมังกรนะครับแล้วคุณสมัครแล้วนะคุณยังสามารถได้รับสูตรวิเคราะห์บอลและสูตรบาคร่าไปใช้ได้แบบฟรีๆอีกด้วยนะครับผม และก่อนจบคลิปไปนะครับผมหากใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เสี่ยมังกรด้วยนะครับสำหรับวันนี้เสี่ยมังกรก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีกับฟุตบอลในหนึ่งคู่ของเสี่ยที่เสี่ยให้ไปครับผมยังไงก็ถ้าตามมาก็รับทรัพย์เต็มๆแน่นอนครับสวัสดีครับ